SJCAM นะครับ เอส เจ แปด Dual Screen นะครับ เพิ่งเปิดตัวจากเว็บไซต์เวียดนามนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามข้อมูลสเปคนะครับ คร่าวๆ จะยังไม่ทราบข้อมูลมากนักนะครับ แต่จากที่ลงที่เว็บไซต์นะครับ ก็ไม่มีข้อมูลนะครับ จะยังมีคงเป็นแค่รุ่นเดิมนะครับ นี่ฮะ Dual Screen เป็น Coming Soon นะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ มีเท่านี้นะครับ กดเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบนะครับ จากเว็บไซต์ของ SJCAM เวียดนามนะครับ ปรากฏสินค้านะครับ ตัวภาพนี้จะเป็น เอส เจ สิบ Pro นะครับ เอส เจ สิบ Pro เวอร์ชัน Dual Screen นะครับ ซึ่งรูปภาพไม่ตรงกับตัวสินค้านะครับ เพราะตัวนี้เป็น เอส เจ แปด Dual นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตที่หน้าเลนส์นะครับ ถ้าเป็น เอส เจ สิบ Pro นะครับ จะมีฝาครอบแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนฝาครอบเลนส์ได้นะครับ ราคา สาม สามล้านห้าแสนดองนะครับ เป็นเงินเวียดนามนะครับ จะตกประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ หน้าปกก็จะประมาณนี้นะครับ ในเว็บไซต์เท่าที่มีนะครับ ข้อมูลนะครับ ของ SJCAM เวียดนามนะครับ ไปเช็คกันที่ SJCAM Global นะครับ ของ AliExpress นะครับ รายละเอียดตามนี้นะครับ ข้อมูลเฉพาะนะครับ แจ้งยังไม่ตรงนะครับกับรายละเอียดนะครับ สินค้าเป็นสินค้าใหม่นะครับ เพิ่งลงนะครับ จะไม่มีลูกค้าซื้อนะครับ เบื้องต้นนะครับ SJCAM Dual Screen นะครับ สี่ เค Display นะครับ Super Night Vision นะครับ หน้าจอ สอง หน้าจอนะครับ เป็น Front Screen Selfie นะครับ Sport Camera นะครับ ฟังก์ชันนะครับมี Dual Screen นะครับ สองจุดสาม นิ้วนะครับ จอหลังนะครับ Touch Screen นะครับ Sony Sensor นะครับ สี่ เค High Definition นะครับ Super Night Vision นะครับ ถ่ายที่แสงน้อยได้ดีนะครับ รองรับ Remote Control นะครับ รองรับ External Mic นะครับ สามารถใช้ Webcam Mode ได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการเลือกถ่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ชิปนะครับ Novatek นะครับ แล้วก็ ซี ซี ดี Image Sensor เป็น Sony นะครับ ถ่ายที่ความละเอียดสีสูงสุดนะครับ สี่ เค สามสิบ เฟรม per second นะครับ ใช้ชิปนะครับ Processor นะครับ Novatek เก้าหกเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ Sony Sensor นะครับ ตรงนี้รายละเอียดยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่รายละเอียดนะครับด้านล่างในแพ็กเกจนะครับที่แถมในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นเคสกันน้ำนะครับ แล้วก็ฝาครอบแบบทัชสกรีนนะครับ มี base scan นะครับ base stand นะ base stand นะครับ แล้วก็ helmet base นะครับ ยู เอส บี Type C หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สาม เอ็ม สติกเกอร์ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ สติกเกอร์ SJCAM เป็นพลาสติกซิลิโคนนะครับ เอ่อ เป็นยางซิลิโคนนะครับ ครอบฝาเลนส์นะครับ แล้วก็ helmet เสริมนะครับ สเปคนะครับเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ สามสามห้า นะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตนะครับ Novatek เก้าหกเจ็ดห้า นะครับ ค่า F นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ Focus Length นะครับ ที่ สามจุดศูนย์แปด มิลลิเมตรนะครับ จอด้านหน้าเป็น หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ จอด้านหน้า หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ จอด้านหลัง หนึ่ง สองจุดสามสาม นิ้วนะครับ ทัชสกรีนนะครับ จอด้านหน้าไม่ทัชสกรีนนะครับ ไมค์นอกนะครับ เป็นแบบหนึ่งไมค์นะครับ ไม่ใช่สเตอริโอไมค์นะครับ External ไมค์รองรับนะครับ วิดีโอ format เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แล้วก็รองรับวิดีโอ encoder แบบ เอช สองหกสี่ แล้วก็ เอช สองหกห้า เอช อี วี ซี Code นะครับ Wi-Fi นะครับ จะรองรับแค่ความถี่เดียวก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งปกตินะครับจะเป็นรุ่นสูงก็จะรองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้จะแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ยู เอส บี Type C Support นะครับ Image นะครับ ถ่ายรูปได้สูงสุดนะครับ ยี่สิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แต่น่าจะเป็นแค่ออปชันเท่านั้นนะครับ ซึ่งความละเอียดนะครับ ตาม Image Sensor จริงๆนะครับ ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ สามสามห้า จะเพียงแค่ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลเท่านั้นนะครับ Image Format นะครับ ได้แค่ เจ พี จี นะครับ ไม่มี RAW นะครับ แล้วก็เมนูมีรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ นี่เป็นแพ็กเกจของกล่องนะครับ หน้าด้านข้างนะครับ ปุ่ม body จะเป็นทรงเดิมนะครับของตัว SJCAM นะครับ เพียงเปลี่ยนจากนะครับ หน้าจอที่เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นขาวดำนะครับ ก็เป็นจอสีนะครับ เซลฟี่ sport camera นะครับ รายละเอียดตามนี้นะครับ ใน Facebook นะครับ ของ SJCAM เวียดนามนะครับ แล้วก็จากชมรม กล้อง Action Sport Action Camera ไทยนะครับ ตามนี้นะครับ ราคาเบื้องต้นคร่าวๆนะครับที่ สี่พัน บาทนะครับ แต่เว็บจาก AliExpress นะครับ จะราคาสูงกว่าหน่อยนะครับ นี่ครับ หลังกล่องนะครับ สเปคระบุว่า Novatek นะครับ เก้าหกเจ็ดห้า นะครับ Image Sensor เป็น Sony เอ็ม เอ็กซ์ สามห้า นะครับ Touch Screen นะครับ อันนี้เป็นหลังกล่องนะครับ ชุดของแถมนะครับ ที่มีในกล่องนะครับ จะเป็นทรงเดียว จะเป็นทรงเดิมกับ เอส เจ แปด นะครับ รุ่นเดิม น่าจะใช้อุปกรณ์และ Accessory เดียวกันนะครับ ร้านไทยที่จำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้นะครับ Best to Home นะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ SJCAM Duo นะครับ Best to Home นะครับ เบื้องต้นรายละเอียดมีเท่านี้นะครับ เอส เจ แปด Pro นะครับ คุณภาพเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะครับ รายละเอียดสินค้านะครับจากร้าน Best to Home นะครับ เอส เจ แปด Dual Screen นะครับ แล้วก็ที่เว็บไซต์นะครับ best to home dot com นะครับ เลือกที่สินค้า Action Cam แล้วก็ SJCAM นะครับ ก็จะพบสินค้านะครับ เอส เจ แปด Duo นะครับ ตามนี้นะครับ เอส เจ แปด Duo สามารถติดต่อร้านค้าได้นะครับ สองช่องทางนะครับ Facebook นะครับ Best to Home นะครับ เว็บไซต์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี ไลน์ นะครับ ไลน์ติดต่อได้ที่ ตามนี้นะครับ สามารถสแกนติดต่อได้เลยนะครับ ร้าน Best to Home นะครับ Best to Home นะครับ มีแอดด้วยนะครับ Best to Home นะครับ แล้วก็ Facebook Best to Home นะครับ